On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ วันนี้เราอยู่กันที่เลอบอนช็อปครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดนะครับถึงเมื่อครั้งที่แล้วนะครับที่ผมได้พูดนะครับเกี่ยวกับท่านนักกอล์ฟนะครับที่มีปัญหาในเรื่องการ backswing นั่นเองนะครับซึ่งผมก็ได้นำเสนอนะครับในเรื่องของ preset drill นะครับ preset คือ preset ข้อมือนะครับในการเซตข้อมือให้รู้สึกว่าเซตข้อมือเลยอย่างเร็วนะครับก่อนที่จะทำการ turn ไหล่แล้ว backswing ขึ้นไปนั่นเองนะครับวันนี้นะครับต่อยอดแล้วกันเรียกว่าต่อยอดจากสัปดาห์ก่อนนู้นนะครับที่เราทำในตอนนี้ไปจะเป็นในเรื่องของการนำ drill นี้บังเอิญว่าด้วยความที่ผมได้ลองนะครับกับทีมงานดูแล้วว่า drill นี้ใช้ได้นะถ้าเราจะนำมาปรับใช้ในการสำหรับท่านนักกอล์ฟที่อยากตี fade ตี draw นี่บอกเลยว่าผมบอกเลยว่าในการตี fade ตี draw ไม่ได้ง่ายและก็ไม่ได้ยากถ้าเราเข้าใจหลักนะครับแน่นอนการตี fade ตี draw นะครับการตี fade เนี่ยเราทราบกันอยู่แล้วเหมือนเราตีลูกตัดตี fade ก็คือการตี fade ถ้าเทียบแล้วนะครับมีตรงเส้นนี้เป็นเส้นตรงเลยนะครับ set up เนี่ยก็คือให้เรารู้สึกว่าเซตให้อยู่ข้างนอกนะครับเป็น out in ขึ้นไปแล้วก็ตีเหมือนเฉือนลงมา จบเข้าในนะครับเหมือนลูกตัดปิงปองถ้าลูกที่ปิงปองเนี่ยคือลูกตัดนั่นเองนะครับพูดง่าย out in จะออกเป็นลูก fade นะครับตามหลักว่าลูก fade จะมี spin เยอะกว่านะครับแน่นอนในเรื่องระยะทางอาจจะมีผลบ้างซึ่งผมจะพูดอยู่บ่อยๆในเรื่องนี้นะครับ ส่วนต่อมาในเรื่องการตี draw นะครับการตี draw ก็คือต้องตีนะ in out จำได้ไหมปิงปองก็คือการตบ top spin นั่นเองนะครับเหมือนการเตะบอลก็คือการเตะ side โค้งเข้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ การตี in out นะครับ ก็คือตีแล้วลงมาด้านใน แล้ว turn ผ่านแล้วจบออกนอกแบบนี้ ก็จะทำให้เกิดลูก draw และเกิดถามว่าแล้วตีลูกตรงเราทำยังไงก็ตีลูกตรงก็ง่ายๆครับคุณก็แค่เซตให้อยู่ที่ foot line แล้วขึ้นไปตรงๆ แล้วก็จบตรง ก็จะได้ลูกตรงแล้วนะครับอันนี้วันนี้นะครับเราเลยจะนำนะครับ drill ในเรื่อง drill preset มาทำให้ท่านผู้ชมนะครับลองใช้นะครับเป็น alternate เหมือนเดิมนี่คือเป็นทางเลือกนะครับในการที่จะใช้ในการตี fade ตี draw จากการใช้ drill preset นั่นเองเรามาเริ่มจากการตี fade กันเลยนะครับเรามาลองดูกันนะครับ ลูก fade ชัดเจนนะครับ ดูระยะนะมันจะน้อยหน่อย162นี่คือลูก fade นะครับอันนี้สังเกตแล้วผมใช้ drill preset แล้วขึ้นไปเลยข้อดีคือไม่ต้องคิดเยอะ แค่รู้สึกว่า set up ให้ถูกแล้วหมุนไหล่ขึ้นไปธรรมดาเองนะครับแต่มาดูลูก draw กันบ้างนะครับในเรื่องการตีลูก draw แน่นอนต้องตีจาก in to out คำว่า in to out คือพูดง่ายขึ้นไปและลงมาข้างตัวก่อน แล้ว turn จบออกไปข้างนอกแบบนี้นะครับเหมือนตี ตบอย่างนี้นะครับเรามาลองดูนะครับว่าถ้าตีลูก draw จะเป็นยังไง เนี่ยฮะท่านผู้ชมลูกนี้ทิศทางไม่ดีเท่าไหร่นะ draw ชัดเจนนะครับแต่ว่าสังเกตเลยดูระยะนะฮะ อยู่ที่ประมาณ 186 นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่า fade กับ draw นะครับ การนี่คือเทคนิคการเลือกเล่นนะครับว่าเราอยากจะตี fade หรือ draw และระยะต้องยอมรับว่า fade จะสั้นกว่าเพราะ spin จะเยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามนะครับวันนี้เนี่ยเป็นเพียงทางเลือกนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองไปปรับใช้กันดูถ้าใครไม่ถนัดด้านนี้ก็ไม่ต้องทำแต่เกิดท่านผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องนี้ลองดูบางอย่างเนี่ยนะฮะ มันเป็น drill หรือเทคนิคใหม่ๆที่ผมเนี่ยเป็นคนชอบลองพอมาลองบางอย่างมันดีเราก็จะนำมานำเสนอกันนะครับเชื่อว่านะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นเทคนิคนะครับที่ทำให้ผู้ชมนะครับสามารถตี fade และ draw ได้อย่างง่ายจากการใช้ preset drill ครับ